อานิสงส์หรือบุญที่แท้จริงนั้น อยู่ที่จิตใจของเรา ซึ่งก็คือ การที่ จิตใจ มีความสะอาด สว่าง สงบ นั่นเอง หลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ
อานิสงส์ก็คือ ผลที่เราจะได้รับ อานิสงส์ของบุญ อันนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์แต่ว่าผล ที่เราจะได้รับ เกิดขึ้นที่จิตใจของเรา มันเรื่องเกี่ยวกับจิตใจ เรื่องของบุญเรื่องของธรรมะ อย่างเช่น เราทำบุญ เราให้ทาน อานิสงส์ของทานคืออะไร คือเกิดมาเป็นคนรวย มีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทอง อันนี้เป็นอานิสงส์ เรารักษาศีลศีลห้าศีลแปด อานิสงส์ที่เราจะได้รับหรือผลที่จะได้รับก็คือ ไปเกิดในสวรรค์ เป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้า หรือ อานิสงส์ของการ ภาวนา ภาวนานี้ก็คือ การปฏิบัติธรรม การทำกรรมฐาน การทำสมาธิ การทำวิปัสสนา อานิสงส์คือผลที่ได้รับก็คือ ไปสู่มรรคผลนิพพานอะไรเงี้ย เป็นนิพพานไปอันนี้คือผลที่เราได้รับนะ ส่วนทาง ด้านวัตถุนั้นนะอานิสงส์การทำงาน จะเป็นได้รับเงินเดือน ได้รับผลงาน ประสบผลสำเร็จ งานสำเร็จ อันนี้เป็นทางวัตถุ แต่ทางด้านธรรมะนั้น ผลเกิดที่ด้านจิตใจ ได้ทางใจ แต่ละอย่างนี้ก็อานิสงส์ก็แตกต่างกัน คือผลที่ได้รับ ถ้าว่าถึงที่สุดแล้วก็หมายถึงว่า ปฏิบัติธรรมนะทำกรรมฐานถึงที่สุด จะได้อานิสงส์ทางด้านจิตใจก็คือจิต สะอาด สว่างสงบ จะเรียกว่าเป็น ความสุขสูงสุดเลยก็ได้ถ้าเป็นความสุขนะ อันที่จริงก็คือความสะอาดความสว่างความสงบนี่ก็เหนือสุขเหนือทุกข์แล้วล่ะพ้นไปแล้วหรือว่าเป็นนิพพานก็ได้ ส่วน การให้ทาน อย่างเช่นว่า ผลการให้ทานอานิสงส์ทานเนี่ย ก็มีเหมือนกันนะ มีทางด้านจิตใจ แต่ว่า ยังไม่มากพอเท่ากับการรักษาศีล ศีลนี่อานิสงส์ผลคือสูงกว่า ส่วนการภาวนานี่สูงสุดเลย การให้ทาน อย่างเช่นการ บริจาคเงินก่อสร้างวัตถุ อย่างเช่นสร้างโบสถ์ สร้างพระ ทุกท่านก็เคยได้ทำมาเหมือนกัน การทำบุญการให้ทานการสร้างโบสถ์การสร้างพระอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นความสุขทางด้านจิตใจ ภูมิอกภูมิใจ ใจเป็นสุข อันนี้ถือว่าเป็นอานิสงส์ แต่ว่า ยังสู้การ ภาวนาไม่ได้ การภาวนาเนี่ย มีอานิสงส์สูงกว่านั้น จะได้รับผลมากกว่านั้น เพราะอะไร เพราะว่าการสร้างโบสถ์ก็ดีการสร้างพระก็ดี บางทีจิตใจเราเนี่ย ยังมีความโลภ ความโกรธความหลงอยู่ เราสร้างโบสถ์ เราสร้างพระ ที่เราก็เกิดความภูมิใจพอใจ คุยอวด แล้วก็มีจารึกชื่อลงไปด้วยต้องจารึกชื่อเลยนะถ้าไม่จารึกชื่อนี่มันไม่ได้เลย ก็ยังเป็นความโลภอยู่ ความโลภโอ้นี่ เราได้ทำบุญไปแล้วนะเนี่ยมันก็ยังเป็นความโลภในบุญที่เราทำอยู่ ยังมีกิเลส หรือบางทีเราสร้างไปแล้ว ใครมาว่าเราไม่ดี ไม่น่าจะบริจาคเงินไปมากมายขนาดนั้น เสียเงินเปล่าๆพอใครมาตำหนิติเตียนเข้าเนี่ยโอ้เราก็โกรธละเกิดความไม่พอใจ ในวัตถุที่เราสร้าง เราสร้างโบสถ์ไป โบสถ์นี่นานแท้กว่าจะเสร็จ สร้างตั้งนานไม่เห็นเสร็จสักทีเห็นไหมจิตใจหงุดหงิดอีกแล้ว หรือบางทีมีใครมาตำหนิว่าไม่ดีเลยเนี่ยทรงนี้ไม่สวย พระพุทธรูปปั้นรูปนี้ไม่สวยไหมบางทีเราก็ไม่พอใจมันก็ยังมีความโกรธอยู่ ยังมีกิเลสมีความโลภความโกรธความหลง มีความรักความชังอยู่ การสร้างโบสถ์สร้างพระ การให้ทาน ก็ยังมี ความโลภความโกรธความหลง ยังตัดกิเลสไม่ได้ กิเลสเนี่ย เป็นเหตุของความทุกข์ ถ้าตัดกิเลสไม่ได้แล้วก็ เราก็ต้องมีทุกข์ อยู่ในจิตใจเราล่ำไป ส่วนการภาวนา อย่างเช่นการเจริญสติ อันนี้ มีอานิสงส์มาก ทำให้จิตใจนี่สะอาดสว่างสงบ เป็นนิพพานชั่วขณะก็ว่าได้ อย่างเช่นเวลาเรา เจริญสตินะสมมุติว่าเวลาเราหายใจเข้าเนี่ย เรามีสติรู้นะ หายใจออกเรามีสติรู้ ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ แค่เพียงรู้หนึ่งเดียวเนี่ย สังเกตดูจิตใจเรา แค่รู้เฉยๆเนี่ย จิตก็เป็นปกติ มีความสะอาด อยู่ในสภาวะที่รู้ มีความสว่างคือรู้แจ้ง อยู่ในสภาพที่รู้นั้น และจิตใจก็สงบ สงบอยู่ในตัวรู้นั่นนะ กิเลสความโลภความโกรธความหลงก็ไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น ทุกครั้งที่เรารู้สึก เวลากายเคลื่อนไหว เรามีสติรู้ เวลาจิตมันคิดมันนึกอะไรขึ้นมา มีสติรู้ว่าอ๋อนี่จิตมันคิดแล้ว แค่รู้เนี่ย มีทั้งสติ มีทั้งสมาธิ แล้วก็มีทั้งปัญญา อยู่ในขณะจิตเดียวกัน จะเรียกว่าเป็นมรรคเป็นผลอยู่ในขณะนั้นก็ได้ เพราะจิตขณะที่รู้อยู่เนี่ย จิตเป็นปกติ ไม่มีอะไรปรุงแต่ง มีแต่สภาวะที่รู้ล้วนๆ เห็นไหม ไม่มีกิเลสไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลง มันพ้นทุกข์ได้ในขณะนั้น แค่ช่วงระยะแค่ลัดนิ้วมือเดียว เสี้ยววินาทีเดียวคือรู้สึก แค่มีสติรู้สึกตัว ขณะเดียวเท่านั้น โอ้จิตใจเรานี่ไปไกลเลย เป็นการตัดกิเลส สิ้นภพสิ้นชาติ ในขณะที่เรารู้สึกตัวนั่นแหละ เนี่ย ขณะแค่ช่วงขณะเดียวของจิตเท่านั้นเอง พัฒนามากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราสามารถ ทำให้ต่อกันไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ รู้สึกบ่อยๆเนี่ยนะ เราก็จะได้อานิสงส์ ของการภาวนาเนี่ยบ่อยๆคือความสะอาดความสว่างความสงบความเป็นปกติของจิตบ่อยๆจะมีบุญมากขนาดไหนจะเรียกว่าเป็นบุญที่ยอดบุญเหนือทุกข์ก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเรา ทำบุญก็ทำไปเถอะ จะสร้างพระสร้างโบสถ์ สร้างวัดให้ทานก็ทำไป ไม่เป็นไรทำไปเถอะมีประโยชน์เป็นบุญ แต่อย่าลืมการภาวนาด้วย การรักษาศีล เราต้องจับเอายอดบุญเหนือทุกข์ ซึ่งเป็นบุญสูงสุด มีประโยชน์มากการให้ทานการรักษาศีล การภาวนานะ แม้แต่การฟังธรรม อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ การศึกษาธรรมะ ฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูและศึกษาดูอันนี้ถือว่าเป็นบุญ แล้วเราก็ นำเอาไปปฏิบัติ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก บางท่านอาจจะได้แต่ศึกษาได้แต่ฟัง แต่ไม่เคยปฏิบัติ เราก็ได้บุญแค่การฟังการศึกษา แต่บุญอานิสงส์จากการปฏิบัตินั้นเราจะไม่ได้เลย บางท่านก็ลงมือปฏิบัติเลย ปฏิบัติเลยเจริญสติเลย แต่ไม่ค่อยได้ศึกษาปฏิบัติเลย อันนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะหลงทิศหลงทางได้ เพราะนั้น เราก็ต้องฟังให้เข้าใจ แล้วก็นำเอาไปปฏิบัติ จะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างคือ เข้าใจถูกต้อง แล้วก็เวลาเอาไปปฏิบัติก็ไม่หลงทิศหลงทาง พระพุทธองค์ยัง ทรง อุปมาผู้ที่เข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมเนี่ย หรือเข้ามาสนใจธรรมะเนี่ย มีอยู่สี่ประเภทท่านยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องหนู หนูขุดรู หนูประเภทที่หนึ่งคือขุด แต่ไม่อยู่ ประเภทที่สองคืออยู่ แต่ไม่ขุด ส่วนประเภทที่สามคือ ทั้งขุดทั้งอยู่ หนูประเภทที่สี่คือ ไม่ขุดแล้วก็ไม่อยู่ พระพุทธองค์ท่านยกตัวอย่างหนูประเภทแรกคือ ขุดรูแต่ไม่อยู่รูเนี่ย การขุดรูก็คือการศึกษาธรรมวินัย ศึกษาธรรมะ แต่ว่าไม่ยอมอยู่รู การอยู่รูคือการปฏิบัติ คือได้แต่ศึกษา ฟังอ่าน คิด แต่ไม่ได้ลงมือปฏิบัติเลย อันนี้หนูประเภทแรกก็ดีนะแต่ว่ายังไม่ดีมาก ยังไม่ดีกว่า ประเภทที่สองคืออยู่รูแต่ไม่ยอมขุด อยู่รูแต่ไม่ยอมขุดรูก็คือลงมือปฏิบัติเลย ถึงก็ตั้งท่าปฏิบัติทันทีเลย ไม่ได้ศึกษามาก่อน บางทีก็หลงทิศหลงทางเหมือนกันนะแต่ก็ยังดีนะจะได้อานิสงส์จากการปฏิบัติ ประเภทที่สามก็คือ ทั้งขุดรู คือทั้งศึกษา แล้วก็ทั้งอยู่รู แล้วก็ปฏิบัติด้วยนะศึกษาด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วยอันนี้ พระพุทธองค์ท่านสรรเสริญ คือศึกษาฟังให้เข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัตินะ อ่านแผนที่แล้วก็ลงมือเดินด้วยทำหน้าที่เดินด้วย ประเภทที่สี่คือประเภทที่ ไม่ยอมขุด คือไม่ศึกษาเลยไม่สนใจธรรมะเลยหันหลังให้เลย แล้วก็ไม่ยอมอยู่ <laughs> ไม่ยอมขุดรูแล้วก็ไม่ยอมอยู่รู ศึกษาก็ไม่ศึกษานะ แล้วก็ไม่ปฏิบัติด้วยหันหลังให้พระสัทธรรมไปเลย อันนี้ถือว่าเสียประโยชน์ในการเกิดมา แล้วท่านผู้ฟังอยู่ประเภทไหน ก็ยกระดับให้ แค่การฟังเนี่ย ก็ถือเป็นการศึกษาแล้ว เราไม่ต้องศึกษามากมายต้องไปเข้าห้องเรียน เรียนหนังสือกันเป็นวันๆไม่ต้องอย่างนั้น เราศึกษาเฉพาะ ตัวการปฏิบัตินะศึกษาให้เข้าใจ ว่าการเจริญสติเนี่ยทำอย่างไร มีวิธีทำอย่างไร ทำที่ไหนทำเมื่อไหร่ ศึกษาวิธีการเอาไว้ พอเราเข้าใจวิธีการแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้มันเข้าถึงธรรมเข้าถึงสัจธรรม คือเรา ขุดรูด้วย แล้วก็อาศัยอยู่ด้วยได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้น การศึกษาธรรมะไม่ต้องศึกษามากมาย ฟังไปเถอะฟังแล้วก็ น้อมนำเอามาปฏิบัติด้วย หรือว่าเป็นการศึกษาด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วย การให้ทานก็ดี อันนี้ว่าเป็นมีอานิสงส์ มีผลทางด้านจิตใจ คือมีความสุข การรักษาศีล ก็ดีทำให้จิตใจเนี่ย เป็นสมาธิไม่เบียดเบียนใคร มีการสงบมีความภูมิอกภูมิใจในศีลของเรา ทีนี้สุดก็คือการภาวนา คือการมาเจริญสติ การทำสมาธิ การทำวิปัสสนา ก็มีประโยชน์มีประโยชน์ทั้งนั้น ขอให้เราสำคัญว่าเราต้องลงมือทำแล้วก็ได้ศึกษา เราต้องป้องกันไว้ก่อน เราอย่าประมาทนะการป้องกันที่เหตุ ดีกว่าการไปแก้ไขที่ปลายเหตุ เราเน้นเรื่องการป้องกันอย่างเช่นเวลา เรามีความทุกข์เราจะไปแก้ไขความทุกข์เนี่ยแสดงว่าเราไปแก้ที่ปลายเหตุแล้ว บางทีมันก็หนักหนาสาหัสบางทีแก้ไขไม่ได้เลย ส่วนเราป้องกันทุกข์ไปก่อนดีกว่า การป้องกันความทุกข์ การให้ทานการรักษาศีลการภาวนาเนี่ย เป็นการป้องกันความทุกข์ดีกว่าการแก้ไขที่เหตุ เราป้องกันความเจ็บไข้ได้ป่วย ยังดีกว่าการรักษาความป่วยไข้ การรักษาที่รักษาไม่ได้รักษาไม่หายก็มีนะเพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยป้องกันความป่วยไข้ มีวิธีการต่างๆเราศึกษาแล้วเราป้องกันที่เหตุจะได้ ไม่ต้องไปแก้ที่ผลหรือปลายเหตุเพราะฉะนั้นการภาวนาการเจริญสติเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก สติคือชีวิต ถ้าขาดสติเมื่อไหร่แล้วก็เท่ากับเราขาดชีวิต เจริญเอาไว้ให้มากๆเรายังไม่มีความทุกข์ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก เราป้องกันไว้ก่อนเตรียมสติเตรียมปัญญาไว้ ป้องกันเอาไว้ ย่อมดีกว่า การที่เราจะไปแก้ไขที่ปลายเหตุ